โอ้ หลังแรกของเฮาจ้ะ มาจ้ะ เป็นปลาขาวบ่ซ่าง
แม่นครับ ถือเรื่องครับ
พี่น้อง นี่แต่ตัวงาม ลุ้นเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ สิได้สิหมานบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ใส่ล่ะ เป็นได โอ้ โอ้ย ไคแน่จ้ะ ไคแน่ เอาลุ้นจ้า มีบ่ เร็วๆ
เฮ้ย
คืออยู่บ่ โอ้
เฮ้ย
หอยกับเขา
โอ้ย
โอ้ย มันหมานจ้ะพี่น้อง มันหมาน โอ้ย หมานจ้ะ หลังนี้หมานจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีในเช้าวันที่ 14 ตุลาคม 66 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องแถวบ้านเนาะจ้ะ มาใส่ตุ้มกันจ้า เพราะว่าช่างกุ้งก็มีภารกิจอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดภารกิจให้ก่อน สาวฝนจะสิพาพี่พาน้องไปซ่อมเห็ดอีกนะจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานเห็นฟ้าลายอยู่จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นไปชมกัน ถ้าลุ้นถ้าชมความหมานนำสาวฝนว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า ไปจ้า ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนก็ใส่บ่หลายตุ่มนะจ้ะ ใส่ละเจ็ดหลังจ้ะ บรรยากาศดีแฮงจ้า แถวบ้านสาวฝน คล้ายๆ ลมหนาวสิมาแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำหมอกน้ำค้างลง ย่อยหลังคาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยจ้ะ บรรยากาศน้ำห้วยน้ำฮ่อง ความสวยความงามจ้ะพี่น้อง มีลุ้นแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งฟ้าลายจ้ะ เบิ่งฟ้าลาย เห็ดหยังสิเกิดเนาะ ถ้าลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องนี่ สาวฝนก็รอเห็ดปวกภูอยู่เนาะจ้ะ ถ้าลุ้นนำกันว่าสิเป็นเห็ดหยังออกจากฟ้าลายทรงนี้กำลังเกิดเลยจ้ะนี่ อีกมื้อสองมื้อสอดนี่เห็นเลยจ้ะพี่น้องนี่ ว่าสิเป็นเห็ดหยังจ้ะ ลุ้นนำกันจ้า ฮอดเวลายามตุ้มแล้วจ้ะพี่น้อง รอบนี้ซ่างมานำจ้ะ <laughs> พอตอนมาใส่สาวฝนมาผู้เดียว ซ่างเพิ่นติดเฮ็ดงานจ้า ถามมาลุ้นมาชมนำกันจ้า อ๋อ คุณบ่ซ่าง คือบ่
โอ้ คือหนักเลย
หนักหยัง โอ้ พี่น้อง อ้า หลังแรกก็หมานเลยจ้า เอ้ย มีแต่งามๆ เนาะ
ครับ
เอา ขาเบิ่งตอนเอาออกจ้ะ โอ้ หลังแรกของเฮาจ้ะ มาซ่าง เป็นปลาขาวบ่ซ่าง
แม่นครับ เดี๋ยวครับ
พี่น้อง นี่แต่ตัวงาม ปีนออกเอา
ปลาขาว ปลาซิวครับ
อุ้ย ถ้าลุ้นหลังต่อไปนำสาวฝนกับซ่างกุ้งจ้า ไปหลังที่สองจ้า ส่งไดเนาะหลังสองนี่ ลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง เป็นไดซ่าง คือบ่ เดี๋ยวที่เฮ็ดส่งไปตามมีแฮะ มีอยู่บ่ โอ้ บ่เข้าเนาะตุ่มนี่ บ่หมานจ้ะพี่น้อง ลุ้นเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ สิได้สิหมานบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ นั่นละซะ คือบ่ ใส่ละ เป็นไง โอ้ โอ้ย ไข่แน่จ้ะ ไข่แน่ เขาอยู่จ้า
เลย
เอา หลุดเด้อ มา หัวสากลงหัวเด้ เขายังแห้ง มามันนะ จ้ะพี่น้อง งุบเลยติล่ะ
นี่ครับ
มันเอาลงพี่น้องงาม
ๆ สวยมากเลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ งับไป
งับก่อนนี่ นั่นละ ปูก็มีนะ ตุ่มนี้
โอ้ย ก็จะทำการปีนออกมาครับ น้ำ มีอีปูน้ำครับ ตัวงามๆ อ๋อ ไก่สีเด็ดมกแรงแล้วครับ
ปูนี่มันขนาดนี้พี่น้องจ้ะ ไปจ้ะ
ปลาขี้เดือด
พันเบิดบ่ซะ
น้ำขวด
ไปอีกตุ่มหนึ่งจ้ะ อีกข้างนั้นอีกจ้ะ เห็นบ่ นี่นี่นี่ นั่นแหละ คอยมัดไว้อยู่น่ะ ปลาลอยเสี้ยวอยู่เลยล่ะสั่ง โอ้ หมานจ้ะหมาน
พับพับ
โอ้ ส่งคืออยู่จ้ะ งับงับงับ จ้ะ มาเบิ่งตอนใส่นำกันเลยจ้ะ เขย่า ปลานี่ใสสดใสงามสะอาดจ้ะ
สะอาดทั้งปลอดภัยนะครับ
จ้ะ ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง จ้า อีกฝั่งพุ่นจ้า มาลุ้นฝั่งนี้นำกันจ้า ใส่เจ็ดหลังจ้ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วจ้ะ มาลุ้นนำกันจ้า จังปลาหน่อยก็ลอยอยู่ เอาลุ้นจ้า มีบ่ เร็ว
เฮ้ย
คืออยู่บ่
เฮ้ย
หอยกับเขา
มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่
<laughs> หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ เอา งับงับงับ
เฮ้ย ฟังเสียงนะครับ
โอ้ เอามาพี่เลย เอาจ้ะพี่น้อง เอาลงเลย
เดี๋ยว กระพือออกก่อน หอยสิลง พี่ครับ ปลา
เอาใส่โหลดหอยก็ได้ โอ้ย หอยก็หน่วยใหญ่แฮงจ้ะ
เขาไปจังใดวะ <laughs> สมมุติ
เขาไปจังใดเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน สงสัยสิไปกินโครงไก่
โอ้ย หอมๆ เนาะ นี่วะ
มันๆ จ้ะ ไปนำกันอีกจ้ะ ไปจ้ะ ไปนำกันอีกจ้ะ นี่ละสร้าง ตรงนี้ละ ส่งคือบ่พี่น้องนี่ ตุ่มอยู่นี่จ้ะ ไปสร้างดึงขึ้นมาก่อน
เฮ้ย โหดครับ
ปาด หมานจ้ะ ล้างนี่หมานจ้า แผนกรุ่นพุ่นจ้ะ แผนกรุ่นน้ำกับรุ่นขนาด
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย สุดยอดจ้ะ เอา งับจ้า งับมาแล้ว ฝนสิมาแล้ว เฮ้ย ว่าแต่สิบ่ได้บ่หมานพี่น้อง หมานจ้ะ
มาดูนำกันไกลๆ เลยครับผม
นี่จ้ะ เอาเลย ฝนสิมาเลย เอ้ย มีแต่ปลาขาวจ้ะ งามๆ เลยปลา ไหนจ้า หาลุ้นลังสุดท้ายนำกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถือว่าหมานแฮงจ้ะนี่ จ้า ลังสุดท้ายนำกันจ้า นั่นละ เนี่ยเห็นบ่ นี่ละ นี่ละ นี่ นี่ ไปลูกไป เอ้า
อย่างเดียวแล้วครับผม เราคนขึ้นมาไปก่อนไง
อุ้ย
ปลาหลากไปบ่
ย่านปลาหลากไปเลย
โอ้
เอาพี่น้องมาลุ้นนำกันอีกจ้า ตุ่มนี้สุดท้าย
โอ้ย ผุ่นหัวปลา เห็นบ่ เพราะว่ามันต้อง
โอ้ หมานคือเก่า
ครับ
โอ้ เอา อันนี้ใส่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ใส่หมกจ้ะ
เดี๋ยวก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนสิปล่อยลง
ถือว่าหมานอยู่เนาะสร้างเนาะ
แม่นครับผม
งามๆ เลยจ้า
เห็นครับ ตัวงามเลย
โอ้ย พอได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้อง หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติตามบ้านเนาะ
ตามคลองตามห้วยบ้านเฮาเนาะ
จ้า จ้าพี่น้อง เฮาสิเดินทางกลับบ้านแล้วจ้า จ้า สาวฝนพาไปสรุปปลา ยอดปลานำสร้างกุ้ง หาจ้า ใส่สร้าง ให้เบิ่งนำแน่
ครับ
อู้ หมานอยู่เด้อจ้า ขันหมกนี่ได้หลายหมกอยู่เนาะ สองสามหมกเลยจ้า
แม่นครับ
ปลาขาวปลากระเดิดจ้าพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่จ้ามื้อนี้ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ สาวฝนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ